ข่าวของเรานะครับนี่ก็ทหารลาดตระเวนเราเหยียบกับระเบิดอีกแล้วท่านผู้ฟังครับบาดเจ็บอีกสาม อ่านี่ก็ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองแถลงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่เก้าสิงหาคม อ่าเมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมานะครับอ่าเขาก็รายงานบอกว่าเมื่อเวลา สิบนาฬิกา นะครับ ทหาร กองร้อยทหารราบที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งได้นำกำลังพล ลาดตระเวนเส้นทางเพื่อวางลวดหนามป้องกันพื้นที่บริเวณรอยต่อโดนเอากับกฤษณาโดยก็มีจ่าสิบเอกธานีพาหาเป็นหัวหน้าชุดและกำลังพลสองนายระหว่างตรวจสอบเส้นทางได้เหยียบกับระเบิดเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามนายดังนี้ก็คือจ่าสิบเอกธานีพาหาข้อเท้าซ้ายท่อนล่างขาด นะครับ พลทหารภาคภูมิชัยสุระบาดเจ็บที่แขนและด้านหลัง พลทหารธนันชัยไกลวงโดนแรงอัดนะแล้วก็เจ็บแก้วหูนะนี่ก็ปัจจุบันก็นำกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลในพื้นที่เรียบร้อยแล้ว เอายังไงดีก็มันเนี่ยนะกาไอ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 ทุ่นระเบิดเขมรเนี่ยนะทุกฟัง มันไม่ยอมทำข้อตกลงกับเราด้วยนะในการเก็บเนี่ย นะ นะมันเอาไว้อย่างนั้นนะคงไว้นะกันไม่กันไม่ให้เราออกไป นะ นะนะทั้งทั้งที่มันเป็นมันเป็นดินแดนของเรา มันเข้ามาวางเอาไว้ในดินแดนของเราแทนที่มันจะวางในดินแดนของมันเนาะป้องกันดินแดนมันเนี่ยเจตนาของมันเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับค่อยๆกินคืบเข้ามาทีละหน่อยทีละหน่อย นะครับไอเราก็ผีผามไปก็ไม่ได้ เอาไงดีเนี่ย เอาไอ้สิบแปดคนที่เราจับเอาไว้เนี่ยนะครับนะนะให้มันไปลาดตระเวนด้วยดีไหม หรือไม่ก็ปล่อยมันกลับบ้านเนี่ยไอ้ตรงเนี่ยเนี่ยไอ้แนวไอ้แนวแนวสู้รบเนี่ย นะเอามึงวิ่งกลับบ้านไปนะ นะเอาปล่อยตัวไปมึงวิ่งกลับบ้านไปมึงรอดจากกับระเบิดพวกมึงก็รอดตายไปเอางี้ดีไหม <laughs> คงต้องคงต้องคุยหาข้อยุติให้มันได้โดยเร็วตอนนี้หยุดยิงแล้วก็ควรที่จะเข้ามาเก็บได้แล้วนะครับนะโดยการร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายมึงฝังไว้ตรงไหนมั่งมา มาเอาออกไปนะตรวจร่วมกันนะจุดไหนจุดไหน คือเราเอารถแท็กเตอร์เนี่ยเข้าไปลุยท่านผู้ฟังครับนะเพื่อที่จะวางแนวนะนะกวาด อ่ากวาดไอ้ทุ่นระเบิดพวกนี้ด้วย อ่ามันก็โวยวาย <laughs> หาว่าเรากลับปรับเปลี่ยนภูมิประเทศเออ เราไม่กวาดก่อนนะเราก็โดนทุ่นระเบิดอ่ะ อืม นะเนี่ยก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่ทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคงจะต้องนะรีบเคลียร์นะให้เรียบร้อยแล้วไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะสูญเสียกำลังพลเราอีกอ่ะใช่ไหมบาดเจ็บกันอีกอ่ะ ส่วนทางด้านฝั่งของมันนะครับโอ้โหตอนนี้อวยแหลกเลยนะครับนะเลียรองเท้านะเลียแข้งเลียขาโดนัลด์ทรัมป์ใหญ่เลยนะโอ้โหขึ้นป้ายใหญ่ๆเลยเดี๋ยวหนูฟังครับ <laughs> ขอบคุณ นะขอบคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่แก้ปัญหาชายแดนทั้งๆที่มันไม่ได้แก้อะไรเลยมันแค่ขู่เอาไว้อ่ะอืม อ่ามันแค่ขู่มาคำเดียว ไอ้เรื่องของภาษีนะครับนะแต่โอ้โหเขมรนี่แบบเป็นบุญเป็นคุณเลยนะจะเสนอชื่อรับรางวัลโนเบลสันติภาพเลยนะโอ้โห นะเอ่อไทยที่ว่าขี้ประจบแล้วเนี่ยเจอเขมรเลียเนี่ยโอ้โหเลียแข้งเลียขานี่ท่านผู้ฟังนะ <laughs> เราเราเลียสู้มันไม่ได้นะเอาเอาสิเอา อันนี้แม้ภายหลังการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไประหว่างไทยกัมพูชาจะจบลงไปแล้วเรียบร้อยภายใต้เงื่อนไข สิบสาม ข้อเพื่อร่วมรักษาสันติภาพร่วมกันที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งมีสหรัฐอเมริกาและจีนร่วมเป็นผู้สังเกตการณ์โดยที่ประชาชนทั้งสองประเทศยังคงติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ล่าสุดวันนี้แฟนเพจข่าวสารทางทหารนะครับ Army Military Force ได้ออกมาเปิดเผยภาพของโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐอเมริกานะที่ปรากฏอยู่ในบิลบอร์ดขนาดใหญ่เป็นจำนวนมากในกรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชาครับโดยทางเพจได้ระบุอ้างว่า ฮันอ่าฮุนฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชาสั่งขึ้นป้ายบิลบอร์ด แอล อี ดี ขอบคุณทรัมป์ ทั่วกรุงพนมเปญนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวว่า นายกกัมพูชาผู้นี้ยังสั่งให้โทรทัศน์ทุกช่อง ร่วมออกอากาศถ่ายทอดสดเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติเชิงสารคดีของประธานาธิบดีทรัมป์โดยขอบคุณผู้นำสหรัฐที่เข้ามาแทรกแซงเพื่อยุติเหตุขัดแย้งไทยกัมพูชาแล้วก็ยังนำเสนอเรื่องฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชาเสนอชื่อผู้นำสหรัฐชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพอีกด้วย นะครับนะลิ้นมันแผลบเลยมันนะ <laughs> เลียแข้งเลียขานะเก่งจัดเดินฟัง ทางด้านฮุนผู้พ่อนะครับฮุนเซนบอกว่าทหารไทยเนี่ยนะล่อหนังกระติกยิงใส่ทหารเขมรว่างั้นนะ จี้ให้รัฐบาลไทยสั่งหยุดทันที <laughs> เรื่องราวข่าวนี้ฮุนเซนได้โพสต์เฟซบุ๊กอ้างว่าทหารไทยเนี่ย ใช้หนังกระติกที่บรรจุเม็ดโลหะนะลูกปงลูกปืนเนี่ยยิงใส่ทหารกัมพูชา ขอให้รัฐบาลไทยสั่งให้หยุดใช้ทันทีโดยระบุว่า จริงๆแล้วนี่ผมไม่อยากจะพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้เลยอย่างไรก็ตามการนิ่งเงียบอาจทำให้ผู้นำไทยไม่ตระหนักและประชาคมระหว่างประเทศอาจเข้าใจผิดสถานการณ์ได้ความขัดแย้งชายแดนกัมพูชาไทยได้เปลี่ยนจากสงครามใช้อาวุธมาเป็นสงครามที่เกี่ยวกับหนังสติ๊กที่บรรจุลูกปืนและเม็ดโลหะ เมื่อมองแวบแรก นะสิ่งนี้อาจถูกเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเป็นเรื่องน่าขบขันด้วยซ้ำ แต่เมื่อตรวจสอบลึกลงไปแล้วพบว่าเป็นปัญหาร้ายแรงหากเราไม่เข้าไปแทรกแซงมันจะบานปลายจากหนังสติ๊กไปสู่การใช้อาวุธทุกชนิดท้ายที่สุดจะทำลายข้อตกลงหยุดยิงที่ผู้นำกัมพูชาและไทยบรรลุข้อตกลงกันอย่างอุตสาหะโดยมีการไกล่เกลี่ยอย่างแข็งขันโดยนายกมาเลเซียและการมีส่วนร่วมจากจีนและอเมริกาสำหรับกัมพูชาหากมีการกระทำเช่นนี้เกิดขึ้นผมจะเรียกร้องให้รัฐบาลออกคำสั่งให้กองกำลังทหารยุติการใช้โดยทันทีผมยังหวังว่าผู้นำไทยจะมีคำสั่งในลักษณะเดียวกันนี้ให้กองทัพยุติการใช้อาวุธดังภาพที่แนบมานี้ <coughs> นะครับ ก็ในภาพนะครับก็จะมีลูกแก้วนะลูกแก้วที่เราเคยเล่นกันตอนเด็กๆนะ แล้วก็จะมีทหารนะครับถือหนังกระติกนะแล้วก็บางรูปก็จะมีง้างหนังกระติกนะครับนะซึ่งนะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยผมว่ากำลัง กำลังยิงหมา นะครับ นะคนไทยเราเนี่ยใช้หนังกระติกยิงนกแล้วก็ยิงหมาด้วยนะ โดยเฉพาะหมาตัวไหนเนี่ยนะที่มันที่มันเห่าที่มันขู่อ่ะ นะแล้วก็จะแว้งกัดเราเนี่ย เราก็จะเอาหนังกระติกเนี่ยยิงหัวกระบาลหมา นะคนไทยเราใช้อย่างนั้นนะครับไม่รู้ว่าฮุนเซนรู้หรือเปล่านะว่าหนังกระติกของคนไทยอ่ะเอาไว้ยิงหมา ส่วนทางด้านประชาชนนะครับก็ แอบเข้ามาให้เราจับ อยู่ทุกวันแทบทุกวันนะครับนี่ก็อีกสิบเจ็ดคนครับเขมร หอบลูกจูงหลานแอบเข้าเมืองไทยมา บอกว่าไม่น่ากลับไปเลยล่ะหลงไปหลงเชื่อไอ้ฮุนเซนมัน ตอนนี้กลับไปก็ไม่มีงานทำ ไม่มีงานแล้วมันจะไปมีเงินซื้อข้าวกินได้ยังไงเล่าอดอดอยากอยากเนี่ยขืนอยู่เนี่ยอดตาย เป็นโรคขาดสารอาหารตายแน่เสี่ยงย้อนกลับมาเมืองไทยดีกว่าว่างั้นนะอืม นี่ก็เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการข่าวกองกำลังบุรพาหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศชุดควบคุมกรมทหารพรานที่สิบสอง นะก็เข้าร่วมกันควบคุมตัว ชาวเขมรสองครอบครัว จำนวนสิบเจ็ดคนนะครับมีเด็กเล็กรวมอยู่ด้วยขณะกำลังเดินเท้ามาจากไร่อ้อยแนวชายแดน มุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่สวนปาล์มในเขตหมู่บ้านผ่านศึกตำบลผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว จากการสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่า ทั้งหมดเนี่ยเดินทางมาจากปอยเปต จังหวัดบันเตียเมนเจยแต่ละคนก็ ต้อง จ่ายค่านำพาให้กับชาวเขมรด้วยกันคนละ สามพันห้าร้อย บาทยกเว้นเด็กเพื่อที่จะลักลอบข้ามแดนเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย แรงงานทั้งหมด ให้การตรงกันว่าสาเหตุที่ต้องยอมเสียค่านำพาในราคาแพงและต้องเสี่ยงชีวิตลักลอบเข้ามา ก็เพราะว่าอยู่ในกัมพูชาไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้มาใช้จ่ายในครอบครัว ที่ต้องเดินทางออกจากประเทศไทยเพราะว่าหลงเชื่อฮุนเซน แล้วก็ตอนนี้ชาวเขมรเริ่มอดอยากแล้ว ไม่มีเงินซื้อสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตที่ราคาแพงกว่าในประเทศไทยมาก พวกตนก็หวังว่า จะหางานทำในตลาดโรงเกลือเพื่อให้มีชีวิตรอดอยู่ได้ เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวทั้งหมด ไปสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไป อย่าไปเชื่อมันทั้งหมดเนอะไอพี่ไอ้น้องทหารครับนะเค้นมันให้ดีๆนะมันสายลับมันแฝงตัวมาอะไรในในคราบของคนทำงานอะไรยังไงหรือเปล่านะครับมาหาตำแหน่งมาแจ้งตำแหน่งอะไรยังไงหน่วยงานของเรากลับไปให้